โอ้โห อย่างกับมืออาชีพมาดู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  นี่
หรือมันต้องเพียวๆก่อนละ
นี่เพื่อนๆดูผมไม่ได้โกหกนะว่าคนกินได้ไหมเนี่ยคนอื่นเขากินกัน ไปครับ ผมลาด้วย ภาพนี้ ตัดตัดตาตัดตาตัด
Surprise, motherfucker.
<laughs> สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ JokeSocial นะครับกับเทอรัวครัวในคอน <laughs> นะครับวันนี้นะครับเทอรัวครัวในคอนของผมนะครับเดินทางเข้ามาสู่ EP ที่4 แล้วโอ้โห สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ดู EP 1 2 3 นะครับก็กลับไปดูกันได้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูที่ชื่อว่าต้มหัวปลาแซลมอนน้ำดำ จะเป็นยังไงนะครับก็ติดตามด้วยมาดูวัตถุดิบกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่แน่นอนนะครับต้มหัวปลาแซลมอนนะครับก็ต้องมีหัวปลาแซลมอนแครอทหัวหอมใหญ่ขิงแล้วก็ต้นหอมแล้วก็นี่ครับน้ำดำ ครับผมตอนนี้ก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะครับก็เริ่มจากการหั่นผักนะครับนี่หั่นแครอทก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับเธอรัวกันไปครับ
นี่เราก็จะได้แครอทมาแล้ว ต่อมา ก็มาหอมหั่นหอม ต่อมาก็มาหั่นขิงกันครับ ผมก็หั่นบางๆนะเพราะผมจะไว้กินด้วย
ขั้นตอนต่อมา ก็มาล้างปลาด้วยเกลือ แง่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  หลังจากที่เราล้างปลาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดเรียงมันเพื่อลงหม้อนะครับก่อนที่เราจะต้มต่อไป มาทีนี้เราก็มาจัด ผมก็จะใส่ขิงลงไปในก้นหม้อนะนี่ประมาณนี้ วิธีการเรียงก็ไม่มีอะไรมากครับก็เรียงตามใจชอบอะไรที่มันสะดวกสะดวกกินง่ายๆครับ ก็เรียงไป เดี๋ยวเราใส่แครอทอะไรลงไปเลยดีกว่าทีเดียวเลยจบเธอรัวไม่พอแถมลุ้นอีกต่างหากทั้งมวยพอแถมลุ้นอีกต่างหากครับผมโอ้ย พระเจ้าโจ๊ก
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามารอให้มันเดือดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะราดน้ำดำลงไปนะครับเพื่อเปลี่ยนสีมันนะครับมันก็คือสูตรของผมเองนะครับอย่าเรียกว่าสูตรของผมดีกว่ามั่วแบบมั่วๆของผมเองแล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
เกลี้ยง กินมาละกินเริ่มมาแล้วกินเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ
ทำไงไม่รู้ออกมากินได้ก็โอเคอะ
จัดไป หัวปลา99 บาทกินได้ทั้งหมู่บ้านดูไว้ หลังจากนี้เราก็รอกันไปครับเดี๋ยวอีกสักพัก
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
ปิดฝาครับ
มันไม่ได้เอ้ยได้ปะไม่ได้มันร่วง พอได้ก็ยังดีมันเป็น
ฝาโคตรอนาถา <laughs> ได้ฝา มานะครับตอนนี้เราก็ได้ฝามาเรียบร้อยแล้วเราก็มาปิดแต่ฝาก็ <laughs> ไม่ใช่ของมันก็มั่วอีกเหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วมันเปื่อยเราก็จะมาหั่น ต้นหอมใส่ หั่นก็หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ มาเปิดให้ดู5 4 3 2โอ้ วัดใจดีกว่าเดี๋ยวเราขอลองชิมน้ำดู
ลวกปากครับ
เฮ้ย สุดยอดเลย หวานไม่เค็มผมบอกเลยหวานจริง แล้วผมคิดว่ามันต้มนานไปเนี่ยมันคงจะหวานมากแน่
ชิมด้วย
ผมบอกท่านผู้ชมเลย
ให้ท่านผู้ชมชิมหน่อย
ท่านผู้ชมลองชิมดู
ให้มัน
เป็นไงครับท่านผู้ชม หวานไหมสะไหม
เข้มข้นมากอุ๊ยอุ๊ยขอโทษขอโทษ
โอ้ ไม่โดนไฟผมอะ
มันรสชาติอร่อยเกินท่านผู้ชมบอก
ระหว่างที่เรารอมันตุ๋นนะครับหัวปลาแซลมอนของผมนะครับยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะเข้าไปกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับแล้วกดไลค์ให้ผมหน่อย ถ้าใจดีก็ฝากทุกคนแชร์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ดูนะระหว่างรอแป๊บเดียว วันนี้ผมมากับเมนูที่ชื่อว่าเมนูที่จะเรียกว่าเด็ด หรือไม่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้มันไปถึงไหนกันแล้วมา let's go let's go 5 4 3 2เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างทำเป็นเล่น ปิดไว้ก่อน โอ้โหใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวอดใจรอกันหน่อยนะครับระหว่างที่เรารออยู่นี้นะครับเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป โอ้โห ผมว่าน่าจะได้ทีแล้วแหละ จากการที่เราตุ๋นไปล้านกว่าปี เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ตุ๋นไปหลายชั่วโมงครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ ต้นหอมเอาวางโรยหน้าไป work ว่า work ว่า เนาะ เท่ไหม <laughs> โคตรเจ๋ย หลังจากที่เราใส่ต้นหอมไปแล้วนะครับ ผมว่าตอนนี้มันคงได้ที่ถึงเวลาแล้วตัวผมเองก็ หิวแล้วด้วย โอ้โห อย่างกับมืออาชีพ มาดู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  เฮ้ยไม่ได้นี่เรา เฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น โอเคเลยอ่ะ แหม โอเค เดี๋ยว <coughs> เราไปนั่งกินที่โต๊ะดูว่ารสชาติทั้งหมดจะเป็นยังไง Let's go และแล้วนะครับ ต้มหัวปลาแซลมอน น้ำดำของผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากที่ดูหน้าตานะ ผมบอกได้เลยว่า ก็น่าเหมือนมืออาชีพอยู่นะ ทีนี้ก่อนอื่นต้องมาชิมน้ำมันก่อน ว่ามันเป็นจังได แครอทนุ่ม มา ผมว่าชิ้นนี้เลยดีกว่า
โชว์
แต่ถ้าเกิดเราจะใส่น้ำดำหมดขวดขนาดนี้ครับ เราต้องผสมน้ำหน่อยนะผมว่า โอ้โห ติดมันด้วย น่าจะเป็นส่วนท้อง คำหนึ่งเลย เนื้อ ท้อง เอ้ย ชอบดีชอบดี ไม่ได้พูดเลยอ่ะ เนื้อล้วนเมื่อกี้กินกับต้นหอมอ่ะ ทำเป็นเล่นนะนี่ปลาแซลมอน99 บาทเนี่ย สนใจไหมเนี่ย เพื่อนๆสนใจกินด้วยไหม อร่อยจริงอร่อยจริง ซดน้ำหน่อยนึง อีกสักชิ้นดีกว่า มันก็เป็นเมนูที่ไม่ยากนะ ก็แบบเตรียมเสร็จแล้วก็ยัดลงหม้อนะครับ แล้วก็ต้มแล้วก็ตุ๋นทิ้งไว้จนมันเนี่ยอย่างที่เราเห็นง่ายๆยังไงก็เหมือนเดิมนะครับยังรอนะครับผู้สนับสนุนใจดี เนี่ยตากล้องทำหน้าหิวมากผมบอกเลย ถ้าคนอยู่ในสถานการณ์เนี่ยคนสองคนนั่งดูผมแบบหิวอ่ะผมบอกเลยพวกเขาหิวมากเขาอยากกินนะ แต่เขาต้องทำใจไง คือคนเราทำ production นะ พิธีกรกินอยู่ก็ต้องรอก็ยังไงครับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเมนู อะไรวะ
หัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว
หัวปลาแซลมอนต้มน้ำดำ ต้มหัวปลาแซลมอนน้ำดำ หรือน้ำดำต้มหัวปลาอะไรวะอ่ะ ก็ยังไงก็ฝากปลาแซลมอนต้มน้ำดำของผมนะครับยังไงใครอยากทำตามก็ไม่ยากวัตถุดิบทุกอย่างนะครับที่ผมเอามาทำเนี่ยผมก็ซื้อใน Max Value นะใครอยู่คอนโดหรือใครอยู่ใกล้ Max Value ก็ไปซื้อกันได้ไอ้น้ำซอสที่ผมบอกก็ไปเดินดูตามเชลฟ์มีแล้วก็ หัวปลาก็มี ที่ผมซื้อมาราคาก็ติดอยู่99 บาทเนาะผักเผือกอะไรมีหมดก็ไปซื้อนะ ยังไงอย่าลืมนะ กดติดตามด้วย ไปแล้ว สวัสดีครับ ใส่โชว์สักคำดิเอ้ยเอาพวกมึงกินนี่แกกินนี่กินนี่คำหนึ่งเนี่ยไหนลองชิมดูเลือกเอาชิ้นไหน
ผมขอเลือกนะ
เอ้ยได้ อย่ามึงเลือกหอมกูทุบนะ เอากินปุ๊บ มึงบอกเลยว่ารสชาติมันยังไง เออกินกับต้นหอมด้วย นี่
หรือมันต้องเพียวๆก่อนละ
นี่เพื่อนๆดูผมไม่ได้โกหกนะว่าคนกินได้ไหมเนี่ยคนอื่นเขากินกันเออ นะเป็นไง
ร้อนร้อน
โอ้ยตกใจกูลุ้น เอามึงบอกคนดูเลย เฮ้ยแต่ก็ถือว่ามันดีนะ
เอาหอมออกเอาเพียวๆเอาเพียวๆ
เออเพียวๆอ่ะเพียวๆดิอ่ะเพียวๆ
เออที่แต่ปลาไม่ดีอร่อยปลาไม่ดีว่ะ
ไหนกินให้ดูดิ โอ้เพียวๆก่อนวะ
อู้
อ่ะ เป็นไง
คุณอยากไปถ่าย
เด ถ้าใส่น้ำเปล่าเพิ่มอีกนิดนึงจะดี
มันข้นไปหน่อยนะ
เข้มข้นเนาะอันนี้มันคือสูตรเข้มข้นไงคือพี่ทำแบบเข้มข้นไง
ข้นๆไป
ผมลาด้วย ภาพนี้ สุดท้ายก็ หมดจนได้ครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ พี่น้องเธอรัว